บรรยากาศที่ทาอากาศยานนราธิวาสตำบลโคเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสสายการบินไทยได้นำคณะผู้แสวงบุญที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย บินตรงจากท่าอากาศยานนานาชาติเมืองบาดินะถึงท่าอากาศยานนราธิวาสอย่างปลอดภัยจำนวน สองร้อยแปดสิบสี่ คน ทันทีที่มาถึงผู้แสวงบุญจะได้รับการตรวจคัดกรองโรคจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจเอกสารตรวจคนเข้าเมืองจากเจ้าหน้าที่ตมแล้วก็เข้าสู่พิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนายกูซิง ยาวหะซันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสคณะกรรมการอิสลาม แล้วก็ส่วนราชการในพื้นที่มารวมกันแสดงความยินดี ที่ทุกคนได้ประกอบพิธีฮัจญ์ที่สมบูรณ์ตามที่ได้ตั้งใจไว้ค่ะ
โอกาสนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ได้กล่าวทักทายพร้อมกับสอบถามความเป็นอยู่คณะเทปฏิบัติศาสนกิจเทนครมักกะปันพือก็ตามนะคะสำหรับปัญหาที่เกี่ยวกับบริษัทเททิ้งกลุ่มแสวงบุญที่เป็นข่าวนั้นนะคะเบื้องต้นเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วไม่มีชาวนราธิวาสที่อยู่ในกลุ่มดังกล่าวนะคะมีเพียงบางกลุ่มที่ประสบปัญหาการเดินทางล่าช้าซึ่งเป็นเรื่องของระบบการขนส่งไม่เกี่ยวกับกลุ่มที่มีการร้องเรียนหรือว่าถูกทอดทิ้งนะคะ
ย้ำว่าในรอบนี้นะคะไม่มีชาวนราธิวาสที่ถูกทอดทิ้งในกลุ่มที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
นี่ก็เป็นการต้อนรับผู้แสวงบุญที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ
ใช่แล้วค่ะ อืม
ก็ถือว่าทุกคนได้ประกอบศาสนกิจอย่างสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะ